Hello.
สวัสดีคนดูทุกท่านครับ อยู่กับผมฟุกฟิกในช่องพาไปเกมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า The Floor is Lava นะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ใน map กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคนดู น่าจะเป็นการเอาตัวรอดนะคนดูจากการที่ลาวาน่าจะไหลมาเรื่อยๆนะ โอเคอันดับแรกเราต้องหาที่สูงไว้ก่อนนี่เลย ปีนเจ้านี่ก็น่าจะรอดเหมือนกันอะนะมาลองดูกันฮะว่าเนี่ยอุ้ยลาวามาไวมากอะโอ้โหมาแล้วฮะมารอดูว่ามันจะขึ้นสูงได้แค่ไหนกันเชียวนะ map แดงเดือดเลยตอนนี้ เอ้า <laughs> มีคนล่วงแล้วล่วงหลายคนด้วย เฮ้ย เอ้า แล้วมันผลักกูมาทำไมอะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
โอ้โห มีคนผลักเราลงมา จบเลย โอ้โห นิสัยไม่ดีเอาซะเลยบักนี่อย่าให้เจอดิ โอเคครับ เรากลับมาในอีกแมปหนึ่งละ คราวนี้ผมจะพยายามเอาตัวรอดให้ได้นานที่สุดแล้วกัน เพราะเมื่อกี้เนี่ยคือมันไวมากเลย คนก็ต่างมารุมมาตุ้ม ปีนขึ้นไป รีบปีนขึ้นไป ต้องปีนอ่ะแล้วเอ้า เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงแล้วเมื่อกี้ ขึ้นมาอีก ขึ้นอีกเพื่อน โอ้โห ถ้าล่วงเนี่ยแย่เลยนะ คุณนึกว่าเล่นเกม obby อยู่ เฮ้ย เอาโอ้โหอีกแล้วอ่ะอีกแล้วโอ้โห เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเพื่อนฮึบ โอ้ยฮึบฮึบ โอ้โหเกือบไม่รอดนะเมื่อกี้ เอาละคราวนี้เรามารอดูกันว่าผมจะเป็น ผู้รอดชีวิตในแมปนี้ได้หรือเปล่าฮึบ ฮึบ หวังว่าเจ๊คนนี้คงไม่ผลักผมอะนะเหมือนที่แล้วมาเอ้า เอาโอเคโอเคครับโอ้โหรอดชีวิตฮะรอดกับคุณผู้หญิงเนี่ยอะไรคุกกี้แอนด์มิล เอาลื่นกล้วย <laughs> เอา ลื่นแม่งเลยมาอีก map หนึ่งฮะ mini race track เหมือนเดิมครับก็คือเราจะต้องหาที่สูงเพื่อที่จะได้รอดจากพื้นลาวานะคนดูไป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  ลองดูฮะ ขึ้นที่สูงก่อนแต่ว่าเราก็จะ ออกห่างคนอื่นไปด้วยนะ เพราะมีคนชอบผลักเรา ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคือใคร ฮึบขึ้นไป ขึ้นอีกไหม ขึ้นฮึบโอเคประมาณนี้แล้วกันก็คิดว่าไม่น่าจะมีคนผลักเราแล้วอ่ะนะมารอดูกัน ว่า ใคร เฮ้ยไอ้เจ้าหนุ่มคนนั้นมันถือปืนเนี่ย ยิงใครหรือเปล่า เอ้า อ๋อเสามันหักเหรอ เสาที่เรายืนเมื่อกี้ไหม้ไปเลยเฮ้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 ย ลาวา เดี๋ยว โอเครอดชีวิต <laughs> รอดมาได้แบบฉิวเฉียดนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะเมื่อกี้ลาวามันขึ้นมากระชั้นชิดมากๆเลยรอดไป2ด่านแล้วครับถัดมาเป็น Snow Tower ด่านหิมะนั่นเองอู้ เป็นตึก สูงมากโอเค เรารีบขึ้นข้างบนสินะใครจะเก็บเหรียญแล้วเก็บไปโอเคเราก็ได้เหรียญมาเหมือนกัน ขึ้นคนแรกเราก็ได้เหรียญรัวๆไปเลย เก็บดิครับเก็บดิครับคนแรกแล้วก็กล้วยกล้วย ดูซิว่าจะมีคนลื่นกล้วยไหม ยังไม่มีแฮะ อู้ลาวาขึ้นมาแล้วฮะอยู่ตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเผื่อโดนแกล้ง <laughs> แล้วช่วงนี้ผมเจอแบบคนที่แบบเอ้าลื่นเจ๊ลื่นเอ้า <laughs> ช่วงนี้เจอคนที่ toxic เยอะมากๆเลยใน Roblox นะครับแบบว่า เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โอ้โห โดนดีดออกมาเฉยเลยอ่ะ ชีวิตด่านถัดมาครับแกรนด์แคนยอนเหล่าผู้คน ไปลุมปีน ตรงนู้นมีอยู่2คน โอเคขึ้นไปแล้วกันลองดูฮะว่าจะรอดหรือเปล่าหาที่สูงก่อน นี่เลยผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วนะถ้าเทียบกับ จุดอื่นๆ เท่าที่ดูมาคือตรงนี้โอเคโอเคนี่แหละรอดชัวร์ฮะมันจะรอดแน่ๆ เฮ้ยเอาโอ้โหเจ๊คนนั้นมันมาชนน่ะเห็นไหม เนี่ยโอ้โหมันมีคนผลักตลอดเลยนะ เอาไอ้เจ๊ เอา มาลองย้ายห้องกันบ้างครับเมื่อกี้เจอคนแบบโอ้โห toxic มากเข้ามาไล่แกล้งคนอื่นไอ้เจ้าพวกนี้ตอนเด็กน่าจะแบบว่าแม่ไม่อุ้มเลยเกิดความเหงานั่นเองเลยทำให้แบบว่ามีนิสัยที่ชอบแกล้งคนอื่นอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ให้เรามาเล่นอะนะอ๋อซื้อได้ด้วยเหรอผมอยากจะรู้ว่าเขาใช้ไหนกันที่แบบว่าผลักคนอื่นอะโอเคครับคราวนี้เราโผล่มาใน map ที่มาถึงก็มีน้ำเลยลองดูเหมือน Minecraft ไงไม่รู้ <laughs> map เหมือน Minecraft อู้แต่ว่าของเราเตี้ยเกินไปแฮะบันไลแล้ว <laughs> มาซะละลาวา ไม่น่าจะรอดฮะ เพราะว่าคนที่รอดเนี่ยคืออยู่สูงสุดนู่นเลย เราไม่น่าจะไหวอะโชคดี ใครรอดก็รอดไปก่อนละกัน เงอ โง่ รู้ว่าน้ำเล่นแล้วไปครับ อันนี้แล้วกันด่านเขาวงกตน่าจะโอเคอยู่นะบึ๋ง โอเคครับ อยู่ในเขาวงกตโอ้โห งงมากไม่รู้ว่าจะไปโผล่ตรงไหนก็ลองไปมั่วๆดูแล้วกัน เอา <laughs> ผิดทาง แย่แล้ว ต้องรีบหาที่ขึ้นครับก่อนที่ลาวาจะมา เอามาแล้วโอ้ <laughs> เฮ้ยเอาคนละเครื่องร่อนแล้วนะ เรามาขึ้นตรงไหนอะ เรียบร้อยอะโอ้โหไม่มีที่ขึ้นเลยด่านนี้ โอเคครับเอาแล้วมาถึงใครล่วงแล้วมั้งน่ะ มาถึงก็ได้ด่านนี้ฮะ ขึ้นชั้น2ไปเลย ขึ้นเป็นชั้นสูงสุดเลย เก็บเพชรด้วย คืออะไรไม่รู้แต่ว่าเก็บไว้ก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวมารอดูกันว่าอยู่ชั้น2เนี่ยเราจะรอดหรือเปล่านะมันแลแบบเตี้ยๆแลแบบไม่ค่อยได้สูงมากเท่าไหร่นะไม่งั้นก็รอดเยอะเลยนะถ้าตรงนี้รอดเอ้า แล้วไปทำอะไรตรงนู้นอะ หายไปแล้ว เป็นฝุ่นไปแล้ว ยืนกินเบอร์เกอร์อย่างสบายใจเฉิบ รอดแฮะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 <laughs> กระโดดกัน <laughs> อ๋อโอเค ก็ยังถือว่ารอดนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดสูงสุดแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยก็จะมีด่านเยอะพอตัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเทียบกับว่าแมปเซิร์ฟเวอร์อันอื่นนะครับ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เลือดลดด้วย ซอมบี้กัดเลือดลดด้วยนะ ขึ้นไป เก็บเหรียญหน่อย บึ๋ง แล้วก็ขึ้นสู่จุดสูงสุด อุ้ย แต่ผมว่าบ้านสูงกว่าว่ะ บ้านน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ในการรอดสูงกว่าแฮะ เฮ้ย ได้อย่างเงี้ยน้องบ้าว น้องบ้าว <laughs> ยังไม่ได้ขึ้นเลย เดี๋ยว โอเค รอด รอดมา เกือบไม่ไหวอะ เมื่อกี้เกือบไม่ทันแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ลงมาก่อน นี่ก็รีบปีนจังเลย โอเคครับ มารอลุ้นกันว่า ฝั่งนู้นนะครับ <laughs> เรียบร้อย เอาแล้วซอมบี้ลงไปว่ายน้ำด้วยไม่เป็นไรด้วยเหรอ เรามารอดูกันว่าฝั่งนู้นจะรอดไหมนะฮะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะรอดแฮะ เรียบร้อยครับ โอ้โห โดด หยงหยง เรียบร้อยฮะ อุ้ย อะไรน่ะ ลอยกันเต็มเลย เอายังรอดมาคนหนึ่งฮะ เอารอด2คนเลยอ่ะ ฝั่งนู้นใช้ได้ฮะ ถือว่าไม่เร็ว Tree Obby ครับ บ้านต้นไม้ เอาลองดูฮะ ก็คือ ถ้าเป็น Obby นะ เอ้า <laughs> เป็น Obby ก็คือเราต้องแบบว่า นี่เลย ใช้ เอ้า ล่วงอีกแล้ว ต้องใช้ระบบในการปีนนะครับ ในการที่จะ ไปในสู่อีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ติดไอ้เจ๊ ล่วงไปนะ ไอ้เจ๊ แล้วยังไง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห บันได เอ้ย เอ้ย โอ้โห ออบบี้จริงๆ แย่ละ ถ้าเราไปช้ากว่านี้เนี่ย เราจะไม่รอดแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ฉิวเฉียด ฉิวเฉียด เฮ้ย ล่วง เดี๋ยว โอ้โห เฮ้ย จูราสสิก ต้องจูราสสิกแล้ว ไปดูไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์กันซะหน่อย มาฮะ โอ้ นี่ไง โอ้ แต่เป็นไดโนเสาร์ที่โง่มาก <laughs> อ๋อ ก็คือแบบมีภูเขาไฟในยุคจูราสสิกเลย เฟี้ยวมากๆ นี่ขึ้นมาอยู่บนปล่องเลย น่าจะรอดกันหมดแล้วตรงนี้ หรือไม่ถ้าเป็นไปได้ก็กระโดดไปที่ปีกนกตัวสีขาวเนี่ย น่าจะรอดกว่านี้ เป็นยุคดึกดำบรรพ์นะ ก็แบบว่าน่าจะจำลองตอนที่อุกกาบาตชนโลกอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ลาวาท่วมมาเลย มีความเป็นไปได้นะ ถือว่าเฟี้ยวเลยทีเดียวนะ แบบนี้ ไอ้เจ้านกจะรอดไหมนะไดโนเสาร์ นู่น <laughs> เรียบร้อย มิดหัวไปสองตัวละเฮ้ยตัวสีขาวก็ไม่รอดเหรอแต่ถ้ายืนบนปีกเนี่ยถึงจะรอดใช่ไหมอ้าวโอเคครับรอดกันบึมเลยครับเนี่ยอยู่อีกด่านนะครับอันนี้คือด่านอะไรเนี่ยเราต้องอ๋อนี่ไงว่านะเจ้าแทงน้ำตัวนี้แหละจะทำให้เรารอดเลยนะค่อยๆเก็บ โอเคอุ้ย ไอเวนตรงนู้นมันสูงกว่านี่นะไอเราก็ลืมดูไม่น่าจะทันแล้ว <laughs> กินน้ำพลังชีวิตไปเลย ยังไงก็ไม่รอดแน่ โชคดีเฮ้ย ไม่โอ้ <laughs> ลืมดู ตรงนู้นมันสูงกว่าเยอะเลยอ่ะก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับแบบนี้นะคนดูแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกด Like Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับใครอยากสนับสนุนช่องก็อย่าลืมกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้กับผมได้เด้อสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็สวัสดีกับคุณผู้ชมฟังทุกท่านด้วยครับผมไอเวียนเหยียบหน้ากูมาเลย